วานนี้ทางด้านของกกต.เองก็มีการประชุมที่ชี้แจงแนวทางดำเนินการของพรรคการเมืองครั้งที่หนึ่งโดยเมื่อวานนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.มีการเปิดกิจกรรมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจการของพรรคการเมืองครั้งที่หนึ่งที่ห้องแกรน เอ บี ชั้นสี่ โรงแรม Miracle Grand Convention หลักสี่ กรุงเทพมหานครเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในข้อกฎหมายและเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคการเมืองและจัดการมีการจัดสรรเงินอุดหนุนของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเรื่องนี้นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เองท่านได้เปิดเผยว่ารัฐบาลได้มีหนังสือแจ้งมติคณะรัฐมนตรีมาแล้วเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สิบห้า ที่บอกว่าหากจะมีการทำประชามติคณะรัฐมนตรีต้องแจ้งเรื่องให้กกต.ทราบ ห้า เรื่องได้แก่ชื่อเรื่องในการทำมติเหตุผลความจำเป็นสาระสำคัญขั้นตอนการออกเสียงประชามติงบประมาณประโยชน์และข้อดีข้อเสียเพื่อให้กกต.เตรียมเอกสารส่งให้ประชาชนแต่กระบวนการยังไม่เริ่มต้องรออีก สิบห้า วันตามกฎหมายโดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ประกาศวันทำประชามติซึ่งจะตรงหรือไม่ตรงกับวันเลือกตั้งอยู่ที่คณะรัฐมนตรีหากดูตามกฎหมายการออกเสียงประชามติสามารถทำพร้อมกับการเลือกตั้งสสในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แม้ว่ากฎหมายจะระบุว่ากรอบเวลาการทำประชามติต้องทำภายใน หกถึง หกสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วันซึ่งไม่ตรงกับวันเลือกตั้งสส แต่มีข้อยกเว้นตามมาตรา สิบเอ็ด วรรค สาม ที่ระบุว่าเว้นแต่คณะรัฐมนตรีจะมีความเห็นต่างจากเวลาที่กำหนดไว้เพื่อประหยัดงบประมาณหรือมีเหตุจำเป็นอยู่ที่คณะรัฐมนตรีจะเป็นผู้กำหนดวันในส่วนของทางกกต.เองพร้อมจัดการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติโดยได้แจ้งให้รัฐบาลทราบตั้งแต่วันที่มาปรึกษากับทางกกต.เมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ ส่วนการหาเสียงเลือกตั้งสสกับประชามติ ท่านบอกว่าใช้กฎหมายคนละฉบับนะคะ เลขาธิการกกตบอกว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายท่านก็ตามข่าวนี้นึกนึกตามไปด้วยนะคะ นึกภาพไปด้วยว่า ท่านบอกว่าการหาเสียงคือหาคะแนนนิยม แต่ประชามติคือการชี้แจงสาระสำคัญ ประเด็นความรู้ไม่ใช้การหาเสียง ซึ่งพรรคการเมืองจะต้องระวัง เพราะไม่สามารถรณรงค์เชิญชวนให้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญได้นะคะ และการรณรงค์ทำประชามตินั้นจะต้องลงทะเบียน แล้วก็จัดเวทีแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจน ให้ผู้ที่เห็นชอบ แล้วก็ไม่เห็นชอบเนี่ยมาแสดงความเห็น ไม่ใช่มีเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ท่านบอกแบบนี้ ส่วนพรรคการเมือง ถ้าจะหาเสียงว่าจะแก้รัฐธรรมนูญสามารถทำได้ แต่ต้องไม่ชี้นำให้ใครเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของ การส่งคำถามประชามติเรื่องของงบประมาณนั้นนะคะ ทางด้านคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกตบอกว่ารัฐบาลส่งคำถามประชามติมาให้กกตแล้ว ท่านบอกว่าขอดูคำถามก่อน จึงจะตอบได้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ส่วนงบประมาณที่จะมีที่จะใช้ในการเลือกตั้ง และการทำประชามติพร้อมกัน ท่านบอกว่าจะน้อยกว่าการจัดลงคะแนนแยกกันหลายพันล้านบาทส่วนการจัดการเลือกตั้งในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเอ่อไทยกัมพูชาที่มีการปะทะอยู่ตอนนี้ หลายคนก็เป็นห่วงเพราะว่าการเลือกตั้งต้องดำเนินการภายในวันเดียวทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ท่านเลขากกตยืนยันว่ากกตนั้นมีแผนรองรับไว้แล้วนะคะแม้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในวันเลือกตั้ง ก็จะไม่กระทบกับการจัดการเลือกตั้งแน่นอน เพราะว่ากกตจะบริหารจัดการในสถานการณ์ที่แตกต่างออกไปภายใต้กฎหมายที่ให้อำนาจด้วยค่ะ